ครับสวัสดีครับ นี่เข้ามาวัดเขาสองลุ่มครับ มาฮอดแล้วครับเขาสิไป เบิ้งไปไหว้ครับไปไหว้ ไอ้เขาเอิ้นอิหยังนะ
ท้าว
ท้าวเวสสุวรรณครับเนาะครับไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ เขาจะพาไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อไปนำกัน ไหว้กับแม่ไหว้กับแม่
ไม่มองไม่มอง ไม่มีก็คือเลขศูนย์ลูกปะ นี่เหรอพ่อ ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ
อืม
พ่อหยอดด้วยอ่ะ พ่ออธิษฐานสวยๆลูกอธิษฐานดีๆ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาอยู่วัดเขาช่องลมนะครับ ครับมาวัดเขาช่องลมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาวัด เขาช่องลมครับ วันหยุดก็มาหาทำบุญนะครับ ครับหาทำบุญทำทานนะครับ มื้อนี้ ครับ ตอนนี้ก็มาสวยแล้วครับ ครับ มากับเด็กหน่อย ครับ มาหาเฮ็ดบุญเนาะวันธรรมดาก็ไปเฮ็ดงานวันหยุดเราก็มาเฮ็ดบุญแน่ ครับ เนาะสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปหากินกาแฟซะก่อนครับ ไปครับพี่น้องครับวันนี้มาวัดเขาช่องลมครับ มาแล้ว ตดไหลแห้งนะคนก็ไหล โอ้ย อ้าวมียักษ์เขียวพร้อม โอ้ หยังเนาะบัดนี้มีฮอดยักษ์เขียว พุ่นน่ะ พี่น้องครับวันนี้มาวัดเขาช่องลมครับโอ้พุ่นน่ะ บรรยากาศวิว ครับ มาวันนี้ก็ มาแล้วฮอดแล้วมาฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดแล้วสิเมื่อแล้ว ครับมาตั้งแต่เช้าแล้ว ครับนี่สิเมื่อแล้วคนหิวข้าว นะ